ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านชาวดินแล้ว ไหนวะไหนไหนไหนวะไหนวะไหนวะ เออมันก็อยู่ข้างหลังแหละสักทีโอ้ยแมงแมงแมง ค่ะก็เรามาอยู่ที่ตรงข้ามร้านกันแล้วนะคะ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเรา เคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
นี่นะคะนอกจากจะมีพวกน้ำแข็งใสหรือว่าเครื่องดื่มขนมปังปิ้งแล้วอยู่นี่นะ ก็จะมีพวกของแต่งบ้านสไตล์โมเดิร์น เซรามิก ต่างๆนะคะ ราคาไม่แพง มาได้มาได้ ที่นี่นะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบต้นไม้ที่นี่ก็มีน้องแคคตัสน้องต้นไม้อันเล็กอันน้อยนะคะ ให้ทุกคนได้ เอ็นดูและเลือกซื้อน้องๆไปเลี้ยงที่บ้าน ก็ไม่แพงนะคะ ทุกคนไม่แพงต้นละ10 บาท20 บาทแล้วแต่เลย ใครที่สนใจนะคะก็ มาได้นะคะ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
ใจอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะ
You are the only one. You are the Only one. You are the only one who can rewrite my story. The only one who can rearrange my heart beating is you. You are the only one who can make the world I see.
Only one who can.
The only
ถ่ายรูปกับลำโพง ลำโพงก็คือน่ารักมาก น่ารักมาก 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 ก็ ประมาณ ค่ะทุกคนนี้ก็คือการมาที่ชอบที่ชอบของเราเองนะ จริงๆแล้วเราก็ชอบหลายๆที่เลยในจังหวัดเรา แต่ว่าที่เลือกมาที่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ หรืออาจจะเปิดนานแล้วแต่เราก็เพิ่งรู้ แล้วก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่แถวบ้าน เราสามารถ เดินมาได้ มันสะดวกในการเดินทางของเรา เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะมาสักที่เพื่อจะมาผ่อนคลายอ่ะ ก็น่าจะมาเป็นที่นี่เลยค่ะ สำหรับใครนะที่รู้สึกว่า เครียดอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองทำสิ่งที่แบบสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่มันเป็นงานอดิเรกของเรา ให้มันรีแลกซ์สักหน่อยนะคะ ให้ตัวเองรู้สึกสบายใจขึ้นมาแล้วค่อยกลับไปทำงานกันต่อ เนาะ ยังไงก็ใครที่อยู่ม.6 ม.6 เหมือนกันนะคะทุกคน ก็ขอให้สู้ๆนะ บ๊ายบาย <laughs>